สวัสดีครับ ผมนายจิสราเทามา วันนี้จะมาพูดประโยคภาษาอังกฤษสำหรับการเดินทางง่ายๆนะครับ เชิญรับชมได้นะครับ คำที่หนึ่งนะครับ What time is it? ตอนนี้เวลาอะไร What time is it? ตอนนี้เวลาอะไร คำต่อมานะครับ Go after แปลว่าไล่ตาม Go after แปลว่าไล่ตาม คำต่อไปนะครับ How far is it? ไกลแค่ไหน How far is it? ไกลแค่ไหน คำต่อไปนะครับ Where are you from? คุณมาจากไหน Where are you from? คุณมาจากไหน คำต่อไปนะครับ How much? เท่าไหร่ How much? เท่าไหร่ คำต่อไปนะครับ I'm allergic to ฉันแพ้ I'm allergic to ฉันแพ้ คำต่อไปนะครับ How could I get there? ฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไร How could I get there? ฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไร คำต่อไปนะครับ Where is the toilet? ห้องน้ำอยู่ไหน Where is the toilet? ห้องน้ำอยู่ไหน คำต่อไปนะครับ I'm going to ฉันกำลังจะไป I'm going to ฉันกำลังจะไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ